แล้วก็คอลัมน์ oven อยู่ด้านหลังเหมือนกัน แต่อยู่ลึกหน่อยนะ เข้ามาทางด้านนี้เข้าไปด้านข้าง จะอยู่ตรงข้ามสายไฟเวียน อันสุดท้ายก็คือเปิด PPM สวิตช์ power เครื่องรุ่นใหม่มันจะอยู่ด้านหลังนะครับ การเปิดปิดมันก็จะลำบากนิดนึง ทีนี้มันจะมีการเปิดปิดแบบ standby mode นะครับ การเปิดปิดแบบ standby ก็คือใช้ปุ่ม power ตัวเดียวปิดด้านหน้านะครับ เวลาปิดก็คือปิดแค่ตัวเดียวแล้วเครื่องจะปิดหมดเลย พี่ทำให้ดูนะ อันนี้คือการปิดแบบ standby mode ครับ แตะค้างไว้จนหน้า keypad เปลี่ยนนะครับ เพราะบอกว่ากด power อีกครั้งเพื่อ shutdown กด CE เพื่อ cancel อ่ะพี่กดใหม่นะ ปล่อยมือแล้วก็กดค้างจนเนี่ยได้ยินเสียงป่ะเมื่อกี้ แล้วพี่ก็จะปล่อยมือ รอแป๊บนึงครับ จะปิดแบบนี้นะครับ เวลาเปิดก็แตะปุ่มเดียว ปล่อยมือ ถ้าถามพี่พี่แนะนำปิดแบบนี้สะดวกกว่านะครับ และเครื่องสำรองไฟไม่ต้องปิดให้เปิดไว้ เพราะตัวนั้นน่ะมันจะมีทั้งแบตเตอรี่สำรองแล้วก็ stabilizer กันไฟกระชากนะครับเนาะอันนี้วิธีการเปิดปิดเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูแล้วตอนปิดเดี๋ยวให้น้องลองปิดกันเอง
เมื่อกี้ทวนอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับแบบไล่เปิดจากตรงไหนก่อน
ครับ น้องเปิดอะไรก่อนก็ได้ แต่ตัวนี้นะครับ เปิดตัวสุดท้ายสวิตช์ power อยู่ด้านหลังเหมือนกัน power นี้จะเปิดแค่3
ครับ
unit 1 2 และ 3 ตัวนี้ไม่มีไฟอยู่แล้ว ตัวนี้ไม่มีสล็อตในการเปิดปิดด้านหลัง
ครับ
นะครับ ฝั่งนี้แล้วแต่น้องว่าน้องจะใช้เบรกเกอร์อะไรนะครับ ถ้าน้องมาใช้ RID น้องก็เปิดด้านหน้า แต่ถ้าน้องมาใช้ตัวนี้สวิตช์มันอยู่ด้านหลังนะครับเนาะตัวนี้ก็สวิตช์อยู่ด้านหน้า มีแค่ 2 อันที่สวิตช์อยู่ด้านหน้าเนาะ มี RID กับ
อืม
fluorescent RID กับ RF สองตัวนะครับอ่ะทีนี้ขั้นตอนถัดไปเราจะทำการเตรียมความพร้อมก่อนการใช้งานเครื่อง ซึ่งเดี๋ยวพี่จะ equilibrate column ไว้ตอนเที่ยงที่จะไปทานข้าว แล้วก็บ่ายมาก็จะเริ่มฉีด
ยัง
อ่ะเก้าอี้นั่งครับ